อุปกรณ์นะครับ อันแรกนม อันที่สองซันไลต์แล้วก็ สีผสมอาหาร อย่างสุดท้าย ถ้วยครับ
ก็มันมีบางอันฉีกได้ฉีกไม่ได้ แล้วไงวะแยก
ก็หยดสีหยดลงบนนมอ่ะนิดนึง นิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยว
นิดเดียว ไม่เป็นก้อนอ่ะ เออหยดอีกก็ได้เดี๋ยวมันก็แตกตัว แป๊บนึงโอเครู้แล้วถ้ามันแตกตัว ใส่ต่ำๆใส่ต่ำๆใส่เยอะๆพอพอพอแล้วก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี จุดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พอพอแล้วก็สีน้ำเงินลงบนจุดเออพอพอพอ ใส่เลย
ตื่นเต้นน่ะ
มันจะเป็นไรเหรอชาย
หยดหยดลง
ต้องดู
ใช่อยู่ใช่อยู่ต่ำต่ำต่ำ
อุ้ย อู้
ต่ำต่ำ ไปเอาจานอื่นมาทำต่อ
เกิดปรากฏการณ์ การไหล มันก็จะหมุนอย่างนี้ตลอดเวลาเหรอ
จนกว่า สไลด์มันจะ
จนว่ามันจะหมดใช่ไหม
อ่า
เหมือนมันกัดกันปะเนี่ย เหมือนฟอง
แล้วถ้าเป็นน้ำเปล่าอ่ะได้ปะ
จนกว่าฟองมันจะหมดใช่ไหม
ถ้ามันเป็นน้ำเปล่าอ่ะ
ไม่รู้
เออไปเอาไอ้
อ่ะ โอเค เราลองใส่ตรงกลางก่อนดิ
นี่ขวดน้ำใครอ่ะ น็อต
ไม่ทราบ เอ๊ะ
เอโน เห็นมันกระจายยังเทยัง
ต้องรอต้องรอ
ดีแล้วรู้สึกโอเค ฮะ โอเค
อยากเห็นอ่ะ
ก็ประมาณนี้แล้วก็ดูไอโฟนกัน
เฮ้ยอยากเล่นบ้างอ่ะ
ใส่นม
มันน้อยไปไงต้องใส่เยอะๆไม่ใส่น้ำยาล้างจานเยอะๆใส่นมเหรอ
เกี่ยวกับนมป่ะต้องใส่นมเยอะขึ้นป่ะ
อาจจะเป็นที่สีด้วยนะ
นมเกี่ยวเหรอ
เกี่ยวกับสีป่ะไม่น่าใช่
แต่ใน iPhone สวยดีนะไม่มีอะไรให้ดูเลยว่าผิดเหรอ
สีน่าจะน้อย กูว่าน่าจะใส่สีน้อยอ่ะต้องใส่สีอีก
ไม่มึงติดตาม channel กูป่ะ สั่งว่านมน้อย
เอ้ยเก็บไว้บ้างเก็บไว้บ้าง
เนี่ยเห็นปะ
ไม่เกี่ยวแล้วล่ะไม่เกี่ยวแล้ว
กูว่าสีน้อย แต่กูชอบตรงเนี้ย
สงสารมิสเตอร์เอเลี่ยนเนาะ
ก็เดี๋ยวไอ้เนี่ย เทใส่ถังจะได้หิ้วไปง่ายๆคุณมึงก็เดินกระย้องกระแย้งไป
เขาทำอะไรกัน
เยอะไปปะ
ใส่เลย
มันจะกระจายไม่ค่อยเห็นหรอก
สีมีผลจริงๆว่ะ
มันอยู่ที่หยดแรก
ถ้าหยดแรกลงดีหยดต่อไปมันก็ลงดี
ถ้าหยดแรกมันลงเยอะ ความร้อนถูกเยอะ
อุ้ยไม่ได้ดูเลยอ่ะสวยป่ะ
ก็ดีนะเป็นอย่างเงี้ย
มันดูเฮีย
ก็เหมือนสมองอะ
ลองเอาน้ำแดงเฮลบูบอยดิ มันจะสวยไหมเนี่ย
ลอง
เออเปลืองว่ะ สวย ต้นเดี๋ยวใส่เยอะแล้วเป็นแบบ
โอ้ต้น
อุ้ยเชี่ยเยอะ
ต้น
ชิบหายแล้วไม่สวยแล้ว
เดียวนิดเดียวนิดเดียว
เททิ้งใหม่ปะล่ะ
เออเยอะไปมันเป็นแบบนั้นนะ
เฮ้ยทำใหม่ได้หลายรอบเว้ยเรามี
เรามีถัง
ถังแล้ว
สีมันโทนเดียวกันว่ะไม่
เชื่อกูดิมันเยอะไปมันม่วงแล้วน่ะ
พอ
น่ะทำถ้าหยอดแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นไม่กลัวนะ
ใส่เลย
แบะ เนี่ยหมดแล้ว
แต่ก็สวยอยู่
มีอยู่ก๊อกมีอยู่ก๊อกเดียว
เททิ้ง ไป
ใส่ริมริมอ่ะ
ใส่เยอะนะ
พอ
มึงใส่
สีน้ำเงินเนี่ยเยอะ
มันลงเยอะอะ
พอ
สูงสูงสูงไว้สูงสูง
หยดที่ทิ้งเลยทิ้ง มันต้องหยดเดียวเลยมันหยดว่า
ไม่เกิดอะไรเลย
ก็มันว่าพอน้ำมันออก
สรุปถ้วยเนี่ยไม่กระจายดีใช่ไหม หมดดับบอก